สวัสดีค่ะน้องตัง
สวัสดีค่ะ
น้องตังไม่ทราบว่าอยู่ดูไบทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็ทำงานกับ เอฟ ดับเบิลยู ซี ค่ะ ก็หลักๆเลยจะดูแลนักเรียนค่ะ แล้วก็จะดูทัวร์บางส่วน
ดูแลนักเรียนดูแลในส่วนของอะไรบ้างคะช่วงตอนนี้
ก็คือถ้าทุกคน land มาเลยก็คือจะทราบดีว่าจะมีรถจากโรงเรียนนะคะ ไปรับที่สนามบินแล้วก็จะมา drop ที่ accommodation ที่คุณได้อยู่นะคะ แล้วก็ในกรณีนี้ของเราก็คือทุกๆวันจันทร์ แล้วก็จะมีการ meeting มาเจอน้อง พาน้องไปเปิดซิม ถ้าน้องต้องการที่จะเปิดเลยภายในวันจันทร์นั้นที่เราเจอก็คือจะไปเปิดซิมเลย แล้วก็ดูแลความเรียบร้อยเนาะถ้ามีใครมีปัญหาอะไรก็ทักมาได้เลย ก็คืออยู่อยู่ด้วยเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่างั้นละกันพร้อม in charge ตลอดเวลาค่ะ
อืมเป็นเป็นแอดมินเป็นพี่เลี้ยง
ประมาณนั้น แล้วก็ก่อนมาก็จะมีถ้าใครคุยกับแอดมินฝั่งไทยอะค่ะเขาก็จะส่ง contact ตังไปเลยตั้งแต่แรกก็คือ ถ้าใครมีคำถามอะไรก่อนที่จะบินมาดูไบเออเตรียมตัวมายังไงอะไรยังไงอะค่ะ ก็จะมีทักมาบ้าง ก็คือเราก็ต้องมา greeting เตรียมตัวน้องก่อนน้องบินด้วยค่ะ
อืมแล้วเวลาน้องๆบินมาแล้วมาอยู่ที่ดูไบอะค่ะเขาจะมีปัญหาอะไรบ้างที่เขาจะต้องประสบพบเจอหรือว่าที่ในประสบการณ์ที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่ที่เห็นหลักๆเลยนะคะจะเป็นเรื่องที่พักบางคนแบบว่าอาจจะได้บินมาคนเดียวแบบไม่ได้ตรงทับกับ period เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่หาห้องอยู่ลำบากนิดนึง แต่ว่าท้ายสุดสุดท้ายแล้วเราก็จะมีเพื่อนที่โรงเรียนหาห้องเหมือนกัน
อืม
ก็คืออ่ะเราไป
อืม
sharing กันได้หรือถ้าใครต้องการความแบบว่า
อืม
private ชอบนอนคนเดียวชอบอะไรอย่างงี้ที่นี่มันก็จะมีห้องหลายประเภทหลาย
อืม
type ให้เราเลือกอะค่ะ
อืม
อันนี้มันก็อยู่ขึ้นกับ budget ต่อเดือนที่เราจ่ายด้วย
อืม
เพราะที่นี่มันมีห้องหลายหลายแบบจริงๆอะค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็มีเพื่อนออกบิวเพื่อนกันหมดซะส่วนใหญ่ใช่
อืม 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 ในส่วนคนที่มาคนเดียวก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลแต่ว่าต้องเตรียมใจว่าเราจะต้องอยู่รวมกับเพื่อนที่เป็นต่างชาติที่อ่า
ไม่ต้องกังวลใช่ใช่ เออ เพื่อนใหม่ใช่ใช่เพื่อนใหม่
อาจจะเป็นแรนดอมหรือเปล่าอืม
อืมอืมแต่จริงๆอันเนี้ยหนึ่งอย่างก็คือ ตอนที่เราอยู่หอที่โรงเรียนหาให้อ่ะมันคือการ random แล้วอย่างหนึ่งนะ
อืม
เราอาจจะไม่เจอคนไทยก็ได้
อืม
เราอาจจะได้เจอต่างชาติก็ได้ อันนี้ก็คือให้คิดซะว่าโชคดีแล้วแหละ อย่างน้อยเราฝึกภาษา เราต้องเปิดใจให้กว้างถ้าเราก้าวเท้าออกจากประเทศไทยปุ๊บแล้วพร้อมสู้รบกับทุกคน
อืม อืม
ประมาณนั้น
แต่ทางนี้ทางนั้นเราสามารถ request ได้ไหมคะว่าสมมติว่าเราอยู่ไปสักอาทิตย์หนึ่งเราเจอเพื่อนใหม่เราอยากอยู่กับคนนี้ถ้าเขาโอเคที่จะที่จะรับเราเข้ามาในห้องแล้วก็ request กับที่พักได้ไหมว่าเราอยากอยู่กับคนนี้ได้
request request ได้ค่ะ
อ่าทำได้
แต่ในกรณีกรณีที่เตียงว่างนะ
กรณีที่เตียงว่าง
อาจจะได้รอหนึ่งอาทิตย์ หรือว่าสองอาทิตย์
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจ authority ก็คือ
ขึ้นอยู่กับที่พัก
คนจัดการใช่คนจัดการใช่ใช่ค่ะ
คนจัดการที่พักอืม
แต่ว่าสามารถ request ได้ค่ะ
อืม